สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสายชาร์จนะครับของยี่ห้อคาวานะครับสำหรับใครที่มีอุปกรณ์ ไอ ที เยอะๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์มือถือนะครับของ iPhone นะครับพอร์ตชาร์จเป็น Lightning Port หูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับพอร์ตชาร์จเป็น Micro USB แล้วก็หูฟัง True Wireless ที่ใช้สำหรับฟังเพลงออกกำลังกายนะครับพอร์ตชาร์จเป็น Type C นะครับคำถามคือเราต้องพกสายชาร์จทั้ง สาม เส้นเลยหรือเปล่าครับคำตอบคือไม่ต้องนะครับ ถ้าเราเนี่ยมาใช้สายชาร์จ ทรี in วัน ของยี่ห้อคาวานะครับ โดยสายชาร์จตัวนี้ก็จะมีหัวชาร์จทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ ก็คือ Micro USB Type C นะครับ แล้วก็ Lightning Port ของ iPhone นะครับ รับรองว่าพกไปเพียงแค่เส้นเดียวนะครับ ก็สามารถชาร์จได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สาม อุปกรณ์เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งไงบ้าง ตัวสายชาร์จตัวนี้นะครับ ก็จะทำจากไนลอนนะครับ ถักนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่กันหักของสายนะครับ ก็จะมีทั้งตรงต้นสายนะครับ แล้วก็ตรงปลายสายนะครับ ก็จะมีกันหักทั้งสามหัวเลยนะครับ ตรงนี้ พอร์ตชาร์จก็เป็น Type C Lightning Port นะครับ แล้วก็ Micro USB รุ่นนี้นะครับ รองรับ Fast Charge นะครับ สามารถรองรับกระแสได้สูงสุดถึง สองจุดแปด แอมป์เลย แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยก็คือสามารถชาร์จพร้อมกันได้ทั้งสามหัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ กดเปิดนะครับ ปึ๊บ อันดับแรกเดี๋ยวชาร์จ iPhone ก่อน นี่นะครับ ปึ้ง ติดแล้วนะครับ อันที่สองนะครับ ก็ชาร์จตัว Type C นะครับ นี่นะครับ อ่า ชาร์จเข้าแล้ว แล้วก็ชาร์จตัวหูฟังบลูทูธนะครับ นี่ครับ นี่จะเห็นว่าสามารถชาร์จพร้อมกันได้ทั้ง สาม หัวเลยนะครับ ก็คือถ้าใครมีอุปกรณ์เยอะๆเนี่ยก็พกสายเส้นนี้นะครับ ไปเพียงแค่เส้นเดียวก็พอนะครับ ก็สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้หลายอุปกรณ์นะครับ ไม่ต้องพกไปทั้งหมด สาม สายนะครับ ให้มันเกะกะเลย แล้วก็รุ่นนี้อย่างที่บอกก็คือแข็งแรงนะครับ แล้วก็รองรับ Fast Charge นะครับ รองรับกระแสได้สูงสุดถึง สองจุดแปด แอมป์เลยทีเดียว อ่า โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมในเพจใน Facebook ของเราได้เลยนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพจของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ